สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ในเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็คือ Genshin Impact เนี่ยได้ปล่อยเป็นเรื่องของอัปเดตใหม่อย่าง แพทช์ 2.8 Trailer มาแล้ว ซึ่งก็ในแพทช์ 2.8 เนี่ยก็จะมีเป็นเรื่องของตัวละครใหม่ quest ใหม่ แล้วก็ตัว reroll อีก 3 ตัวเลยนะครับผม ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวใหม่นะครับผมตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัว Heizou ที่เป็นเพื่อนของคาซึฮะแล้วก็ในเรื่องของตัว reroll ของ patch นี้เนี่ยก็จะเป็นในช่วงแรกนะก็จะเป็นคาซึฮะกับคีนะครับผมแล้วก็ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นโยอิมิยะซึ่งในเรื่องของ Heizou เนี่ยก็จะอยู่ใน2ตู้แรกที่เป็นตู้คีกับโยอิมิยะซึ่งก็สิ่งที่เราต้องมาเล็งจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเราเนี่ยจะเอาคีคาซึฮะหรือว่าโยอิมิยะดีนะครับผมซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องไปตัดสินใจกันเองเลยนะก็คือส่วนถ้าผมแนะนำนะแนะนำให้เป็นคาซึฮะดีกว่าหรือว่าใครอยากได้ตัว damage ธาตุไฟแรงๆก็เอาคีไปก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องของโยมิยะเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะด้วยความที่โยมิยะเนี่ย skill มันทำ damage ค่อนข้างเบาแล้วก็ไม่รัวแล้วอีกอย่างที่มันใช้ธนูด้วยเนี่ยทำให้ทำ damage ค่อนข้างช้าแล้วก็ทำ damage เร็วสู้คียังไม่ได้เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Story Quest นะครับผม Story Quest เนี่ยที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็น Story Quest ของคาซึฮะแล้วก็จะมีเป็น Quest Hangout ของ Heizou เข้ามาด้วยซึ่งในเรื่องของ Quest ของคาซึฮะเนี่ยในอัปเดตเนี่ยใน trailer เนี่ยก็ยังไม่ได้บอกนะครับผมว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ส่วนในเรื่องของอีเวนท์ที่จะเข้ามาใหม่ใน patch 2.8 อีเวนต์แรกเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ Summertime Odyssey ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ช่วงซึ่งช่วงแรกเนี่ยเราก็จะต้องลง dungeon ส่วนช่วงที่2เนี่ยเราก็จะต้องขับเรือผ่านด่านต่างๆที่เกมกำหนดมาให้นะครับผมถ้าเราเล่นจนถึงจุดๆนึงเนี่ยเราสะสมแต้มครบจุดๆหนึ่งใช่ไหมเราเนี่ยก็จะสามารถชวนฟิชชิลเข้ามาอยู่ในทีมเราได้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ Reminiscence Regiment ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยเราก็จะมีการนำเอาแผนที่อย่าง map Golden Apple Archipelago ที่จะเป็นแผนที่ที่เป็นเกาะนะครับผมที่เราเคยเล่นในสมัยก่อนๆเลยเนี่ยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซึ่งในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีเป็นด่านลอยน้ำที่เราต้องผ่านด่านไปให้ได้แล้วมันก็จะมีเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องภูมิหลังของเกาะนี้มาอีกนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ Resonating Vision นะครับผมอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นการให้เราขึ้นไปสำรวจเกาะลอยฟ้าซึ่งไฮไลท์ของอีเวนต์นี้จริงๆเลยเนี่ยก็คือเมื่อเราสำรวจครบตามจุดที่เกมกำหนดไว้ให้แล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้เป็น skin ใหม่ของฟิชชิลนะครับผมซึ่งเป็น skin ที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ Hidden Strife ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีเป็น skin ของดีลุกเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมซึ่งดีลุกเนี่ย skin นี้เนี่ยคือมันไม่ได้แจกเหมือนของฟิชชิลนะแต่ว่าเราเนี่ยต้องเข้าไปซื้อใน shop ในอีเวนต์นี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถเล่นในอีเวนต์แล้วก็ลองใช้ skin ของดีลุกได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ Ever Motion Mechanical Painting นะครับผมอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะให้เราเอาเฟืองมาใส่ในตำแหน่งต่างๆเพื่อแก้ puzzle ให้ได้แล้วก็จะได้ของรางวัลนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการสรุปอัปเดตแพทช์ 2.8 แบบรีบที่สุดแล้วนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย